Life Radio. Life is worth caring and sharing.
การพัฒนามนุษย์อย่างเป็นองค์รวมเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้และศึกษาอะไรกันบ้าง หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์สรุปให้เห็นเป็น2ส่วนใหญ่ๆ1คือวิชาชีพ2คือวิชาชีวิต วิชาชีพก็คือสิ่งที่เราจัดการศึกษาเป็นระบบในโรงเรียนส่วนใหญ่ก็จะมุ่งในด้านนี้ คือทำให้เรามีความรู้ในการไปประกอบอาชีพ เรียนไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัยก็เชี่ยวชาญชำนาญเฉพาะด้านในการทำงานอาชีพเฉพาะอย่าง ส่วนการศึกษาด้านที่2คือการศึกษาวิชาชีวิต วิชาชีวิตคือทักษะในการที่จะดำเนินชีวิตและพัฒนาชีวิต แยกเป็น3ด้านหลักๆ1คือด้านพฤติกรรม2จิตใจและ3ปัญญา ในด้านพฤติกรรมนั้นแบ่งเป็น2ส่วนก็คือพฤติกรรมฝั่งขารับกับด้านแสดงออก ฝั่งด้านรับก็คือเราจะเลือกใช้ตาหูจมูกลิ้นกายของเรารับเอาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่ใช่ว่ารับเอาแต่ความสุขสนองตัณหาอย่างเดียว ในส่วนของพฤติกรรมฝั่งแสดงออกทางกายวาจา ก็คือไม่เบียดเบียนแต่ว่าเกื้อกูลทำประโยชน์แก่ผู้คนสังคมรอบข้างด้วย นี้เรียกว่าพฤติกรรมถ้าเรียกเป็นภาษาพระก็เรียกว่าศีล ส่วนด้านที่2คือด้านจิตใจจะเรียกว่าสมาธิก็ได้หรือจะเรียกว่าการพัฒนาความสุข จากความสุขที่ต้องได้ต้องเสพต้องสนองความต้องการใจตนเองเปลี่ยนพัฒนาในเชิงคุณภาพนะไม่ใช่พัฒนาแค่เพิ่มปริมาณแต่ต้องเปลี่ยนในเชิงคุณภาพให้เป็นความสุขจากการที่ แทนที่จะเป็นความสุขจากการได้รับก็เป็นความสุขจากการให้ แทนที่จะเป็นความสุขจากการเรียกร้องสิ่งเสพก็จะเป็นความสุขที่สามารถสร้างขึ้นได้ง่ายขึ้นเช่นความสุขจากการอยู่กับธรรมชาติความสุขจากการอยู่กับความสงบความสุขในการได้อยู่ร่วมกันกับผู้คนในสังคมในครอบครัว นี่เรียกว่าการพัฒนาความสุข และด้านสุดท้ายด้านที่3คือการพัฒนาปัญญา การพัฒนาปัญญานี่เริ่มตั้งแต่ว่ามีปัญญารู้จักชีวิตของตน ว่าชีวิตของตนนั้นที่เราเกิดมาเนี่ยชีวิตมันมีลักษณะมีคุณสมบัติมีศักยภาพแค่ไหน เข้าใจว่าเราเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์เราพัฒนาได้นะเราเก่งได้นะเราเรียนรู้ได้แล้วเราก็มีความสุขในการพัฒนาชีวิตอย่างเต็มศักยภาพเราสนใจเราเก่งด้านไหนถนัดอะไรก็เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาแล้วก็รู้ได้ว่าชีวิตของเราเนี่ยถ้าพัฒนาไปถึงที่สุดเราสามารถที่จะมีความสุขได้ง่าย มีความสุขในการเกื้อกูลและอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม เราก็จะเข้าใจบทบาทของการเป็นมนุษย์ที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม ไม่ใช่คิดว่าโลกทั้งใบจะต้องโคจรเพียงเพื่อมาสนองความต้องการของเราไม่ได้เอาตัวเองเป็นใหญ่ เอาโลกเอาสังคมเป็นตัวตั้ง เปลี่ยนจากการเห็นแก่ตัวเป็นการสลายตัวตนเป็นปัญญาที่ละวาง ความต้องการส่วนตัว แล้วก็เห็นใจเข้าใจคนรอบข้างมากขึ้น นี่ก็คือปัญญาที่เราจะค่อยๆบ่มเพาะสร้างสรรค์ไปจนถึงที่สุดในการพัฒนาในทางพุทธศาสนาก็คือการเห็นชีวิตตามเป็นจริง แล้วละความเห็นแก่ตัวละอัตตา ละความเข้าใจผิดต่อชีวิต นั่นก็เรียกว่าเป็นอริยบุคคลเลยทีเดียว นี่คือการพัฒนาซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ตั้งแต่ในบ้านเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้เจริญพร
Life Radio. Life is worth caring and sharing.